สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สวัสดี เอฟ ซี ที่ฮักแพงสู่ผู้สู่คน ทั้งในประเทศต่างประเทศ พ้อกับเขยหล่าคือเก่าพ่อแม่พี่น้อง ยามแลงๆ บรรยากาศยามแลงๆ ลงมาอยู่ฮ้านพี่น้องมื้อนี้ หลังจากบุญจบไป ก็ลงมาฮ้าน หม่องนอนก็มุ่นอุ้ยปุ้ยเลย ลมโพด ลมพัดคู่มื้อคู่เว็น หม่องนอนก็จนมุ่นพี่น้องเอ้ย บรรยากาศยามแลงๆ อยู่กับฮ้านพี่น้อง มื้อนี้ก็ช่างเพิ่นก็เฮ็ดไปได้หลายแล้วเด้อพี่น้อง โอ้ อันนี้ก็เพิ่นก็ปรับหน้าดินไว้แล้ว มื้ออื่นนี่ก็แม่นเท นี่ ตัวนี้ก็กำลังเริ่ม แต่ยังบ่ได้ปรับแล้วตัวนี้ บรรยากาศยามแลงๆ ลมหนาวๆ คือเก่า เขยหล่าก็ลงมาเปิดไฟ ให้มันมีแสงสว่าง สองห้องนี่เพิ่นเทแล้วแล้วพี่น้อง นั่นแล้วแล้วสองห้องนี่ ทางนี้ก็เทแล้วแล้ว ยังแต่สองห้องตัวนั้นกับทางหน้าเนาะ ก็มีแต่ปรับหน้าดินบัดนี้ ไปเบิ่งห้องน้ำก่อนพี่น้อง ห้องน้ำก็เทพื้นฐานมาเรียบร้อยคือกัน นี่ ไวขนาดพี่น้อง ช่างเฮ็ดไวขนาดเลย โตขุดเด้บาดนี่ ขุดนี่ โอ้ ขุดนี่ยังบ่แล้ว สองมื้อแล้วพี่น้องเอ้ย ขุดนี่บ่แล้ว มันหิน หินหลายมันแน่น มันแข็งเนาะ สองมื้อแล้วยังบ่ทันแล้วเลย แต่ว่าตัวเทนี่แล้วแล้วตัวเท ก็สิมีเป็นสองห้องเนาะ ทางนี้สิเป็นห้องอาบน้ำ ทางนั้นสิเป็นห้องทำธุระ บล็อกเฮาก็ยังหลายอยู่ น่าสิเป็นบล็อกตัวที่แอ้มห้องน้ำเลยซุมนี้ เออย่างได้อยู่พี่น้อง แต่ลมแน่ แต่ก็มันมีทรายฮองเนาะ คันมันบ่มีทรายฮองนี่ย่างบ่ได้เด้นี่ นี่เพิ่นปั่นแล้ว ยังบ่ได้ปั่นเนาะ ขีดไว้ซื่อๆ มื้อแล้วเพิ่นสิปูกระเบื้อง อากาศก็เย็นสบายพี่น้อง เริ่มบ่ค่อยหนาวปานใดแล้ว เริ่มสิเข้าภาวะปกติแล้ว ก่อนหน้านี้สองสามมื้อหนาวหนาว แต่มื้อนี้บ่ค่อยหนาวปานใด ลมก็คือว่าบ่แฮงปานใด แต่ว่าก่อนหน้านี้ลมแฮงมุ่นหมดที่นอน หลักเลิกเพหมดเลย ยังบ่เฮิงก็สิได้ขึ้นแหล้วพี่น้อง ถ้าตามกำหนดเดิมที่ลุงเพิ่นกำหนดไว้ก็วันที่ยี่สิบสามเดือนหน้าเนาะ เดือนมังกร ถ้าลาวบ้านเฮาเอิ้นน่ะเดือนมังกรเดือนหนึ่งเนาะ วันที่ยี่สิบสามเดือนมังกรมื้อนี้ก็วันที่ยี่สิบห้าเดือนธันวา ยังอีก ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้ามื้อ ก็สิได้ขึ้นฮ้านเลยพี่น้อง แล้วทันอยู่ดอกเพื่อ เพื่อฮอดวันที่ยี่สิบสามเดือนหน้า ยังเหลือแต่เทพื้นทาสี เข้าประตู แล้วก็ ทางหน้าใส่ประตู ปูกะโล น่าสิทันอยู่พี่น้องยังอีกประมาณเดือนหนึ่ง คร่าวๆก็อีกประมาณเดือนหนึ่งเนาะ มื้ออื่นช่างก็น่าสิมาเทตัว ห้องใหญ่เนาะเทพื้น แล้วก็กับเฮ็ดห้องน้ำคือเก่าเพราะห้องน้ำขุดยังบ่ได้ ได้ตามต้องการ ทางนั้นก็สิเป็นงัว นอนไหลซ้ายเลย เมือพี่น้องบาดนี้ ควายน้อยก็ผูกไว้ในกองเฟืองเลยให้มันอุ่น มันก็เกิดได้มื้อหนึ่ง ผูกแม่มันไว้ในเฟืองให้ลูกนอนเฟือง คลิปนี้ก็ขอลาแล้วเด้อพ่อแม่พี่น้อง ขอบุญขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามฝากเป็นกำลังใจให้เขยหล่าแด่เด้อ พ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องสบายดี